น้องสาวใจดี น้องสาวใจร้าย
น้องๆเป็นน้องใจดีหรือว่าน้องใจร้ายอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่คนละ1ไลค์และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ น้องใจดี
ออกมาซื้อขนมทั้งที ซื้อไปฝากพี่ด้วยดีกว่า พี่ขาหนูซื้อขนมมาฝากค่ะ ขอบใจจ้าน่ารักมากเลยน้องพี่
น้องใจร้าย
มาร้านขนมทั้งที ซื้อกินคนเดียวดีกว่า เรื่องอะไรเราต้องซื้อไปฝากพี่ ขนมเยอะแยะเลย ซื้อมาฝากพี่ด้วยใช่ไหมจ๊ะเนี่ย ไม่ค่ะ หนูซื้อมากินคนเดียว
น้องใจดี
อุ๊ยตายแล้วเราทำจานแตก พี่ระวังนะคะ เดี๋ยวมันบาดมือ เดี๋ยวหนูช่วยเก็บนะคะ ขอบใจจ้า
น้องใจร้าย
อุ๊ยตายแล้วเราทำจานแตก ตายแล้วจานแค่นี้ก็ทำแตก ไปฟ้องพ่อดีกว่า เบล หืมยายน้องคนนี้นี่
น้องใจดี
พี่คะเดี๋ยวหนูช่วยทำความสะอาดบ้านนะคะ thank you มากจ้ะน้องรัก
น้องใจร้าย
นี่ไม่คิดจะทำความสะอาดบ้านช่วยพี่บ้างเลยเหรอ ไม่ เป็นพี่ก็ทำไปสิ หืมยายน้องใจร้าย
น้องใจดี
อันเนี้ยของโปรดพี่หนูให้นะคะ ได้จ้าขอบใจนะ อันเนี้ยของโปรดน้องพี่เอาให้ ถือว่าแลกกัน
น้องใจร้าย
พี่หนูอยากกินไอ้ที่อยู่ในจานพี่น่ะ หนูขอนะ เอาไปสิ ถ้าอย่างนั้นพี่ขอแลกของโปรดพี่ได้ไหม ไม่ได้
น้องใจดี
แม่ได้ขนมมา1ห่อเอาไปแบ่งกันนะจ๊ะลูก พี่คะ เดี๋ยวเรามาแบ่งกันนะคะ ได้จ้า
น้องใจร้าย
แม่ได้ขนมมา1ห่อเอาไปแบ่งกันนะจ๊ะลูก หนูจะกินคนเดียว เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง
น้องใจดี
พี่คะหนูขอเล่นโทรศัพท์พี่ได้ไหม ได้สิจ๊ะ ขอบคุณค่ะ มิวกี้พี่จะใช้โทรศัพท์ขอคืนก่อนนะ ได้สิคะ
น้องใจร้าย
พี่หนูขอเล่นโทรศัพท์พี่หน่อยสิ ได้สิ ขอบคุณค่ะ มิวกี้พี่จะใช้โทรศัพท์เดี๋ยวขอคืนก่อนนะ ไม่หนูกำลังเล่นอยู่ เอามาเดี๋ยวนี้ ไม่บอกว่าไม่ก็ไม่ไง
น้องใจดี
พี่ลืมเอาการบ้านไปส่งครูนี่ ไม่ได้การแล้ว เราต้องรีบเอาการบ้านไปให้พี่ ไม่อย่างนั้นพี่โดนทำโทษแน่เลย
น้องใจร้าย
ฮะ พี่ลืมเอาการบ้านไปส่งครูเหรอเนี่ย สมน้ำหน้า เราต้องรีบเอาไปซ่อน ให้โดนครูทำโทษไปเลย <laughs>
น้องใจดี
มิวกี้พี่มีความลับจะบอกแต่ว่าอย่าเพิ่งไปบอกแม่นะไว้พี่พร้อมพี่จะบอกเองได้ค่ะหนูจะปิดปากให้สนิทเลยคือว่าตอนนี้พี่มีแฟนแล้ว
น้องใจร้าย
พี่มีความลับจะบอกแต่ว่าอย่าเพิ่งไปบอกแม่นะไว้พี่พร้อมพี่จะบอกเองคือว่าตอนนี้พี่มีแฟนแล้วแม่ค่ะพี่มีแฟนแล้วยายน้องคนนี้ไว้ใจไม่ได้เลย
น้องใจดี
นี่กระเป๋าพี่นี่นาเดี๋ยวเราเอาไปไว้ในห้องให้พี่ดีกว่า
น้องใจร้าย
นี่กระเป๋าพี่นี่นาดูซิมีเงินหรือเปล่า โหมีตั้ง500เนี่ยงั้นเราขอแล้วกัน <laughs>